สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็วันนี้เรามาจัดนะครับชุดไบสัน S3 นะครับคู่กับเจ้ารอกแมงมุมดำ นะครับก็เห็นคนถามกันมาแยะมากนะครับว่าพี่เข้ามาหรือยังนะนี่ผมจัดให้แล้วนะครับ เซตนี้จะเป็นเซต2ท่อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการพกพาสะดวกนะครับนี่อ่ะมาขอดูความเหนียวนิดนึง นี่ครับดูเลยงัดเต็มที่นะครับ blank จะเป็น blank Super X Cross นะครับไกด์เป็นไกด์ซิกทรง K นะครับ ท้ายก็จะเป็นท้ายทรงพุดเดิ้ลหรือทรงสปอร์ตนะครับแต่ว่าได้ตรงหัวตรงนี้มานะครับเท่ๆนะครับ blank เป็น Super X Cross ทั้งคันนะครับ weight ก็จะมี87กับ10 20นะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ weight 87นะครับเพราะว่ามันครอบคลุมการใช้งานนะครับเผื่อตีหนอนยางตีปลายางยกกระดี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังครอบคลุมการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาลองตัว weight 10 20นิดนึง สำหรับคนที่เข้าหมายรกนะครับคนที่เข้าหมายรกนะครับต้องการงัดนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเอาไปตกปลาน้ำเช้านะครับต้องการแรงงัดเยอะๆก็จัดตัว weight 10 20นะครับนี่ตัวนี้ นะครับก็ power lift เยอะนะครับรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันแข็งขึ้นเยอะ นะครับ ก็เลือกให้เข้ากับการใช้งาน นะส่วน weight 10 20เนี่ยผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ตกปลาน้ำเช้านะครับแล้วก็พวกที่ตกชะโดนะครับ ตกกระพงใหญ่หรือว่าเป็นหมายรกๆพวกป่าหญ้าป่าบัวก็อาจจะซื้อ weight 10 20ไปใช้ได้นะครับตัวนี้ blank Super X Cross นะครับเคาะปุ๊บเนี่ยปลายเด้งเลยนะ ก็มีมา2 weight นะครับมีทั้งท่อนเดียวและ2ท่อนนะครับ รอกเดี๋ยวพูดถึงรอกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับรอกเป็นตัวเวอร์ชั่น3แล้วนะครับเวอร์ชั่น3ใหม่ล่าสุดนะครับ เขาที่เขาแก้มาก็คือตัวกด free spool นะครับมันจะลื่นขึ้นนะครับ มันจะไม่เหมือนล็อตแรกนะครับที่กดไปแล้วจะติดนะครับบางตัวมันติดตอนนี้เขาแก้มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงดาวเนี่ยจะมีกิ๊กเสียง นะครับตรงเบรกดาวเนี่ยมีกิ๊กเสียงแล้วก็ตรงนี้ครับตรง spool นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ฟัง นะได้ยินเสียงไหม อันเนี้ยเวลาปลามันลากครับเวลาปลามันสู้เบรกนะครับเวลาปลามันลากออกก็จะมีกิ๊กเสียงนะครับทำให้เราได้อรรถรสในการสู้ปลา นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับเห็นคำว่า Open นี้ไหม นี่ตรงนี้เป็นหน่วงนะครับ10ระดับก็ตีง่ายเลยแหละผมว่ามือใหม่ก็ตีได้ตัวนี้นะครับตรงนี้เราปรับลงมาที่คำว่า Open ข้างล่างนะครับปึ๊ก มันเด้งเลยครับนี่ ง่ายๆเลยแล้วก็ถอดแกน spool ออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับตรงนี้เราก็หยอดน้ำมันหนึ่งหยดพอนะครับเวลาเราจะดูแลรักษาเนี่ยหยอดน้ำมันนิดเดียวพอนะครับอย่าหยอดเยอะ นะแล้วก็ปิดเข้าไปครับ แล้วก็หมุนกลับมาคำว่าโค้ด แค่นี้ง่ายมากนะครับนี่เป็นเวอร์ชัน3เวอร์ชันล่าสุดตรง knob นี่เห็นรูปแมงมุมไหมอันนี้เขายิงเลเซอร์มานะครับ ยางหล่อยางหล่อนะครับแล้วก็เป็น knob ยาง EVA ครับจับกระชับมือ เวลามือเราเลอะเมือกปลานะครับหรือเปียกน้ำนะครับหรือเลอะเหงื่อเนี่ยมันก็จะไม่ลื่นนะครับทำให้เราแบบหมุนได้ smooth ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวของงัดอีกสักหนึ่งทีนะครับ มีทั้งท่อนเดียวและ2ท่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้จัดเป็นเซตนี่ครับ ลองดู action ราคานะครับ 2,190 บาทเท่านั้นนะครับ 2,190 บาทได้ครบชุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมสาย PE ไปให้ด้วยนะครับ 1 ม้วนเพื่อที่เราจะได้ไปถึงเนี่ยสามารถตกและใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็จะมีคันนะครับ เลือก weight มาให้เรียบร้อยนะครับ รอกมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ ส่วนสาย PE เนี่ยเดี๋ยวทางร้านจัดการให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ก็จะเลือกให้เข้ากับ weight คัน และก็การใช้งานนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการชุดนะครับตีเหยื่อปลอมราคาประหยัดงบไม่เกิน 2,500 นะครับ ผมอยากให้ลองมองชุดนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็คุ้มราคามากนะครับ ในราคาที่ 2,190 บาทเท่านั้นนะ โอเค งั้นก็ วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้านะครับ หรือติด รูปสินค้านะ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ใครที่ดูมาจาก TikTok นะครับ ปัดขวานะครับ แล้วก็จิ้มหน้าไบโอได้เลยนะครับ โอเค งั้นละลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ